ความเดิมจากใน อี พี ก่อน หลังจากที่พี่ได้เมล็ดทานตะวันมา พี่ก็ได้รู้มูลค่าของมันจริงๆครับ ว่ามันมีมูลค่าที่โคตรแพง แต่มันก็ยังมีอีกหนึ่งเมล็ดที่เป็นเมล็ดที่โคตร rare นั่นก็คือเจ้า Moon Blossom ครับ ซึ่งพี่นั้นก็ได้มีมันไว้ในครอบครองนานแล้วครับ แต่ว่าพี่ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะปลูกสักที แต่ก่อนที่จะไปปลูกครับ พี่ก็ขอเปิดไข่ที่รอฟักเป็นเวลา แปด ชั่วโมงก่อน ซึ่งพี่ก็เปิดได้เจ้ามดมา แล้วก็มาเปิดไข่ระดับ mythic ไม่รู้ว่าโชคดีหรือว่ายังไง พี่ได้เจ้ากระรอกมาสองตัวครับ แต่ว่าจิ้งจอกพี่ก็ยังไม่ได้สักที แล้วก็มาวางไข่เพิ่มอีกสามใบ เพื่อที่จะรอฟักในอนาคตครับ แต่ถ้าใครนั้นดวงเกลือ ทางร้านบีอุปกรณ์ช็อปก็มีบริการจำหน่ายสัตว์ทุกตัวใน map อย่าลืมไปใช้บริการนะน้องชาย และนี่ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ Moon Blossom ครับ ที่เขาบอกว่าตอนนี้หาไม่ได้แล้วครับทุกคน ไม่ว่าจะอัปเดตหน้าอีกหนึ่งวันสี่ชั่วโมงนะ เขาบอกว่าน่าจะไม่เอาเข้ามานะทุกคน เพราะฉะนั้นคืออันเนี้ยน่าจะเป็นของ rare นะ เอาจริงๆ ซึ่งการที่เราจะได้มันมาเราก็ต้องเปิดแพ็คนี้ครับทุกคน นี่เลย แต่ว่ามันจะมีอีกหนึ่งเมล็ดพันธุ์นะที่พี่อยากได้นั่นคืออันนี้ครับ คือพี่ยังไม่ได้เลย เดี๋ยวในคลิปนี้คือพี่จะมาหามาด้วยละกันครับ อันนี้ไม่เอาครับ star fruit โอ้โห ไม่ได้วะทุกคน เฮ้ย ขอแค่ระดับ mythic ทำไมมันไม่ออกวะทุกคน โอ้โห คือถ้าแบบพี่ไม่ได้นี่คือจบเลยนะ เท่ากับว่าในอีเวนต์นี่คือพี่มีเมล็ดพันธุ์ไม่ครบนะ เอ้ยได้แล้วครับทุกคน โอ้โห แบกเอ้ย นึกว่าจะไม่ได้ครับ โอเค ได้มาเมล็ดหนึ่งก็ยังดี แล้วก็ที่เหลือพี่ก็จะเปิดให้หมดเลยนะทุกคน อาจจะเก็บไว้สักประมาณแพ็คสองแพ็คไว้ครับ เฮ้ย ไอ้จิ้งจอก มาขโมยของเรา เฮ้ย มันมาขโมยอะไร แต่ว่าไอ้จิ้งจอกนี่คือมันสามารถขโมยเมล็ดพันธุ์ได้ใช่ไหมทุกคน เอ้ยนี่ไงทุกคนมันออกมาแล้วมันขโมยอะไรครับ ไอ้เจ้าจิ้งจอกเอ็งขโมยอะไร ทำไมมันไม่คาบอะไรมาเลยวะทุกคน หรือว่ามันไม่ให้เราดู โอเคได้มาอีกหนึ่งเมล็ดครับ เหลืออีกสี่แพ็คสุดท้าย เดี๋ยวพี่จะเก็บไว้แพ็คหนึ่งนะทุกคนเอาไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่าตอนนี้คือมันน่าจะไม่มีแล้วนะ น่าจะเป็นของ rare ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับแพ็คสุดท้าย ได้อะไร โอเค ถือว่าเราโชคดีนะทุกคนที่เราได้เมล็ดนี้มา มาเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย แต่พี่ได้นานแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้เอามาปลูกสักทีครับ แล้วก็ถือโอกาสนี้ทำการปลูกเลยดีกว่านะ เดี๋ยวพี่จะขอปลูกสักประมาณตรงไหนดี เดี๋ยวหาพื้นที่ก่อนครับ แล้วก็หลังสวนของพี่ได้ทำการจัดสวนใหม่ครับ นี่เลยเป็นสนามเด็กเล่นเป็นไง โคตรเจ๋ง อ่ะเดี๋ยวขอปลูกตรงนี้ดีกว่านะทุกคน แล้วก็จะวางเป็นอ่าสปริงเกอร์เลย จะวางเป็นสปริงเกอร์ master ดีไหมวะทุกคน หรือว่าวางสปริงเกอร์ธรรมดาดี วางสปริงเกอร์ธรรมดาดีกว่านะ นี่เพราะว่า master คือมันหายากครับ เดี๋ยวเก็บไปก่อนดีกว่าครับทุกคน มีทั้งห้าอัน เดี๋ยวดับแรกเลยคือเราวาง godly ไปครับหนึ่งอัน เอาวาง godly ไปสองเลยดีกว่าครับทุกคน เพราะว่าเรามีเยอะ godly แล้วก็วางเป็นอ่า basic อีกสาม แล้วก็ advance อีกสามครับ แล้วก็ทำการปลูกเลยครับ เมล็ดพันธุ์ที่ rare ที่สุดณตอนนี้เรียบร้อยครับ ปลูกไปแล้ว แล้วเราก็ทำการออกเลยครับทุกคนอีกหนึ่งชั่วโมง เจอกันครับน้องชาย มันถึงเวลาแล้วครับ กับสิ่งที่พี่ได้ เอ เอฟ เค เอาไว้ ไหน นี่ไง โอ้โห ต้นแมงโคตรเล็กเลยทุกคน <laughs> เฮ้ย มันโตเต็มวัยหรือยังวะ โอเค ต้นกระจ้อยหนึ่ง แต่ว่าต้นเล็กนี่เอ้ย มี rainbow ครับ rainbow ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเก็บอันนี้ไปก่อนนะทุกคน rainbow เพราะว่ามันน่าจะแพงนะ อันนี้ในอนาคต อาจจะต้องเก็บเอาไว้ครับ แล้วก็ให้มันติดกลายพันธุ์แบบเบิ่มๆเลย ล็อกไว้ก่อน ต้นหนึ่งนี่คือมันออกดอกได้กี่อันครับ แต่พี่จะเก็บแบบว่าไม่ติดกลายพันธุ์มาสักดอกนะ ราคามันจะแพงกว่าทานตะวันหรือเปล่าวะ ทานตะวันใน อี พี ที่แล้วคือถ้าพี่ลองขายดูอะแบบปกติมันอยู่ที่ประมาณสองแสนนะทุกคนหรือหนึ่งแสนนี่แหละ แต่ขอเช็คอันนี้ครับ น้ำหนักอยู่ที่แปดกิโล ราคาจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ How much อู้สี่แสน เฮ้ย แพงกว่าครับ <laughs> แพงกว่าเยอะเลย อันนี้ครับต้นทานตะวันของเรา เดี๋ยวรอดูครับ ทานตะวันของมันคือแค่ประมาณสองแสนนะทุกคนเห็นเขาบอกว่ามันโดน nerf นะ เฮ้ย อันนี้ทำไมมันสองล้านนะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยว ผิดหรือเปล่า <laughs> โอเค พี่น่าจะจำผิดไปทุกคน ทานตะวันมันแพงกว่านะเว้ย ดูอันนี้สองร้อยล้าน อันนี้คือติดไก่พันธุ์ครับ แต่ทานตะวันอันนี้คือมันไม่ติดไก่พันธุ์ แต่อย่างว่าแล้วทุกคนมันอยู่ที่น้ำหนักไง ทานตะวันคือแบบมันดอกใหญ่ครับทุกคนหกสิบหกกิโล อันนี้มันแค่ประมาณแปดกิโล พี่คิดว่าถ้าน้ำหนักมันเท่ากันนะ ยังไงไอ้ต้นเนี้ยก็น่าจะแพงกว่า อันนี้คือความคิดของพี่นะทุกคน พี่ก็ว่าแล้วทุกคนว่าพี่ลืมอะไร มันมีอีกหนึ่งเมล็ดพันธุ์นะที่พี่ยังไม่ได้ปลูก มันคือมูนโกลบใช่ไหม อันนี้คือถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นเมล็ดที่พี่อยากได้ครับ อยู่ไหน อ่ะ อันนี้ทุกคน มีอยู่สองอัน ลืมปลูกได้ไง ขออนุญาตปลูกเลยละกัน แล้วก็ใช้กระบวยรดน้ำครับ รดน้ำไปเลย เฮ้ย อันนี้ดีนะ อันใหญ่ คือสาเหตุที่พี่อยากได้อันเนี้ยมาประดับสวนก็เพราะว่ามันเป็นของ rare นะทุกคน ไอของที่มันอยู่ในแพ็คเนี้ยเรียกได้ว่า rare หมดเลยนะ เพราะว่าตอนนี้คือเขาไม่เอาเข้ามาแล้วนะ คือพี่ก็แนะนำให้เก็บเอาไว้นะทุกคน อันนี้น่าโตเต็มวัยแล้ว เดี๋ยวรอให้มันออกผลมาครับ เดี๋ยวระหว่างนี้พี่ขออนุญาตนะ เก็บก่อน เก็บผลผลิต เก็บมาให้หมด กระเป๋าเต็มมาทุกคน เดี๋ยวพี่ขอเอาไปขายทีเดียวเลยดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้คือน้ำผึ้งของพี่มีค่อนข้างจะเยอะและได้มาอีกหนึ่งร้อยล้านครับ แต่ก็ยังไม่มากพอ ไข่ผึ้งของเราเปิดยังไม่ได้อีกสองชั่วโมง รอนานมากๆเลยนะทุกคน แต่ละฟองต้องรอถึงสี่ชั่วโมงครับ และนานๆทีจะมาขาย เดี๋ยวขอใช้สปริงเกอร์หน่อยดีกว่าครับ แล้วก็ดอกไม้อันนี้คือไม่มีดอกใหญ่ๆเลยนะ ดูดิ มันมีแต่ดอกน้อยๆทั้งนั้นเลย โอ้ย อันนี้ติดโก อ๋อไม่ติดครับ อันนี้ติดไก่พันธุ์ เอ้ย อันนี้ครับติดทอง โอเคครับ พี่ติดทองก็ติด rainbow ทองกับ rainbow นี่คือเดี๋ยวพี่จะเก็บเอาไว้ก่อนนะ อู้ นกฮูกยักษ์ โอ้ my god นกฮูกยักษ์เอาดีๆ ตัวโคตรใหญ่ทุกคน Moon Blossom อันนี้ที่ติดกลายพันธุ์เกสรราคาเท่าไหร่ หนึ่งล้าน ก็ถือว่าใช้ได้นั่นคนล้านห้ารอการเติบโตของไอ้สองดอกอันนี้ครับ มันเก็บได้หรือยัง หน้าตาของมันเหมือนรังผึ้งนะโอเคเก็บได้แล้วครับ เก็บมาแล้วก็ลองเอาไปขายดูครับว่าได้เท่าไหร่ แต่น่าจะไม่แพงมากนะแต่สีมันสวยนะทุกคนถ้าเอามาประดับบ้านนี่ก็น่าจะใช้ได้เลยเฮ้ยแป๊บหนึ่งเฮ้ยทำไมมันแหลก แหลกแหลกแปลกๆเหมือนมีใครเข้ามา เช็คราคาหน่อย เท่าไหร่ครับห้าหมื่น ห้าหมื่นสามครับอันนี้เดี๋ยวจะขอย้ายต้น Moon Blossom ของพี่ครับเอามาไว้ข้างหน้าดีกว่านะทุกคน ประมาณตรงนี้ดีไหม ให้แบบว่าคนได้เห็นว่าเฮ้ยเรามีของ rare นะเพราะว่าตอนนี้ต้นนี้คือมันเป็นของ rare แล้วนะทุกคนนี่เลย หรือว่าจะเอามาไว้ข้างหน้าเลยข้างหน้าไว้ไม่สวยเอาไว้ตรงนี้ดีกว่านะทุกคนนี่แต่ว่าของพี่คือมันน่าจะรกๆไปนะอาจจะต้องรื้อเนี่ยพวกต้นพริกอะ ต้นพริกอันนี้คือพี่น่าจะต้องรื้อได้แล้วนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ค่อยสำคัญอะไรสักเท่าไหร่ครับ อ่ะเดี๋ยวพี่จะขอย้ายต้นพริกก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน ย้ายไปไว้ข้างหลังเลย เอาไว้ตรงนี้ นี่แล้วก็ให้ผลมันออกไปข้างนอกครับมันจะได้ไม่ต้องเกะกะอย่างนี้ อ่ะระหว่างตรงนี้คือก็โล่งแล้วทุกคนเอาต้นพริกออกไปคือใจจริงพี่ก็อยากจะทุบมันทิ้งนะแต่ว่า <laughs> คือพี่ชอบไงต้นพริกแต่ว่าอันเนี้ยที่มันไม่สวยเพราะว่ามันติดกลายพันธุ์ครับ เดี๋ยวระหว่างนี้พี่ก็ขอ เอ เอฟ เค รอไปก่อนแล้วกันครับตอนนี้ก็มีสามแบบแล้วครับในระหว่างที่เรารอ เอ เอฟ เค พี่ก็ได้มาทำการจัดตกแต่งสวนเล็กน้อยครับเพื่อที่จะทำให้พื้นที่ของเรานั้นกว้างยิ่งขึ้นต้นสตรอเบอรี่ที่พี่ไม่ได้ใช้แล้วพี่ก็ได้ตัดทิ้งไปทั้งหมดครับและก็ได้มาเก็บเห็ดที่มันติดกลายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนโคตรเยอะเลย และนี่ก็จะเป็นเห็ดครับที่ติดกลายพันธุ์เยอะที่สุด เดี๋ยวเรามาลองดูราคาครับว่าจะเท่าไหร่อันนี้คือติดกลายพันธุ์น่าจะเยอะที่สุดตั้งแต่ที่พี่เคยมีนะ แสนสาม <laughs> อย่างว่านะครับทุกคนมันคือเห็ดไง เอาไปขายให้หมดเลยตอนนี้พี่ก็ทำการโละโอ้โหได้มาแปดล้าน อันนี้คือพี่เก็บแค่เห็ดนะทุกคน <laughs> เห็ดอย่างเดียวเลยล้วนๆกลับมาเก็บผลผลิตที่พี่ได้ เอ เอฟ เค ทิ้งเอาไว้ทั้งคืนเพราะว่าบางผลนั้นมันมีขนาดที่ใหญ่มันทำให้สวนของเรานั้นไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ครับแล้วก็ติดกลายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ก็ทุกคนสีมันไม่ค่อยสวยครับพี่ไม่ค่อยชอบก็เลยเก็บมาทั้งหมดเพื่อที่จะนำไปขาย อ่ะตอนนี้คือพี่ได้ทำการเก็บผลผลิตทั้งสวนนะครับแบบหมดสวนเลยจริงๆเท่าที่เก็บได้ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะขายได้เท่าไหร่เอ้ยจริงๆคือมันยังมีไอ้นี่อยู่นะทุกคนนี่ต้นแอปเปิลแต่ว่าแอปเปิลคือเราเก็บไว้ก่อนไปโอเคเก็บมาให้หมดเลยแล้วกันแต่ว่ามะพร้าวเดี๋ยวพี่จะเหลือไว้ก่อนครับเพราะว่ามะพร้าวเดี๋ยวเอาไว้แลกเป็นน้ำผึ้งครับมันจะคุ้มกว่าเพราะว่ามันจะเกินสิบโลแทบทุกลูกครับ ได้เท่าไหร่สี่ร้อยล้าน รวมๆแล้วหมดส่วนของพี่น่าจะได้ประมาณพันล้านนะทุกคนทำไมมันได้น้อยจังวะ คนอื่นแม่งเอาไข่ดอกเดียว แม่งได้เป็นหมื่นล้านเขาทำยังไงวะทุกคน และก่อนที่จะไป เอ เอฟ เค กันต่อนั้น พี่ก็ได้นำสายล่อฟ้าครับ มาทำการล่อเพื่อจะให้ฟ้าผ่าแล้วก็ติดกลายพันธุ์ช็อก แต่พอเวลาผ่านไปไอ้ผลที่พี่อยากให้มันติดกลายพันธุ์ช็อก ดันไม่ติดครับทุกคน มันไปติดผลอะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วก็มาเปิดไข่เพื่อที่จะหวังให้ได้ราชนี แต่จริงๆคือพี่ขอแค่หมี่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นละทุกคน แต่มันก็ยังไม่ได้สักทีครับ พี่เปิดมาเป็นจะร้อยฟองแล้วครับทุกคน หรือว่าเราต้องเสีย Robux แบบจริงๆกลับมาดูที่ต้น Moon Blossom ของเราครับ ซึ่งดอกนี้เป็นดอกที่ติด rainbow ซึ่งพี่ก็จะหวังครับให้มันติดกลายพันธุ์ช็อก และก็กะว่าจะวางสายล่อฟ้าเพิ่ม แต่มันวางได้แค่อันเดียวครับ โอ้โห จบเลย แล้วงี้คือจะมีโอกาสติดไปว่าทุกคน และในระหว่างที่พี่ เอ เอฟ เค อยู่นั้นบวกกับการสร้างบ้านอยู่หลังสวน สิ่งที่พี่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นครับ นั่นก็คือผล Moon Mango ครับ ผลที่ใหญ่ที่สุดของพี่ดันโดนขโมยไปแล้วครับ โอ้โห แม่งเอ้ย พี่ก็ลืมไปครับ ว่าพี่อยู่เซิร์ฟธรรมดา โอ้โห สร้างบ้านเพลินไปหน่อยครับ มา ตอนนี้พี่ก็ได้ทำการ เอ เอฟ เค เอาไว้หนึ่งคืนเต็มๆครับ มาดูกันว่า ต้น Moon Blossom ของเราจะได้อะไรบ้างครับ ตอนนี้กลายพันธุ์ นี่ โอ้โห แบงค์ดูเหมือนว่ามัน มันติดน้อยกว่าทุกคนเอาจริงๆนะ คือมันไม่ติดเยอะแบบที่พี่คิดเอาไว้อะแม่งเอ้ยมันต้องใช้เวลาในการ เอ เอฟ เค นานแค่ไหนวะ พี่ผิดหวังตั้งแต่ต้นทานตะวันแล้วนะ อันนี้ติดกลายพันธุ์ rainbow โอ้โห ก็ไม่ติดสถานะช็อกครับ แต่กูช็อกแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่ติดช็อกแต่ว่ากูช็อกไอเวน เดี๋ยวจะมาดูราคาอันนี้ก่อนเลยครับ อันนี้ติดช็อกแล้วก็ frozen ครับ แล้วก็ติดเกสร ได้กี่บาทครับ จากการที่พี่ เอ เอฟ เค มาทั้งคืน <laughs> โอ้โห สิบสามล้าน แม่งเอ้ยโคตรน้อยเลย ส่วนอันนี้ครับทุกคน น้ำหนัก เก้า โล ติดโก frozen ครับ แล้วก็อะไรกันนะ เกสรครับ อันนี้โกนะทุกคน ได้เท่าไหร่โกน่าจะแพงกว่านะ น่าจะร้อยกว่าล้าน โอเค ร้อยสามสิบเก้าล้าน อันนี้ครับ rainbow โคตรสวยเลย มี rainbow แล้วก็ frozen ครับ แล้วก็เกสร แต่ว่าไม่ติดช็อค ถ้าติดช็อคคือ โอ้โห ทุกคนแม่งเอ้ย rainbow ยังกากเลย อ๋อ อยู่ที่น้ำหนักครับ น้ำหนักอันนี้มันแค่ห้าโล แม่งกู เอ เอฟ เค มาโคตรผิดหวังเลย